สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องของประชาธิปไตยในครอบครัวและในโรงเรียนค่ะสำหรับหน่วยนี้ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ จากที่คุณครูได้สอนเด็กนักเรียนมาแล้วในชั่วโมงที่แล้ว เด็กๆมาดูค่ะแบบทดสอบค่ะ เขาถามว่าข้อใดเป็นการปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตย ข้อที่ 1 ร่วมแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม 2. ให้ผู้ที่ตนชอบเป็นคนตัดสินใจให้ 3. สรุปข้อตกลงตามที่ตนเองพอใจ เด็กๆคิดว่าจะตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่ 1 เก่งมากๆเลยค่ะ ตอบว่าร่วมแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมนั่นเองนะคะ เพราะว่ากระบวนการประชาธิปไตยที่สำคัญคือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นักเรียนควรเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในครอบครัวเรื่องใดมากที่สุด 1. การวางแผน รายรับรายจ่ายของครอบครัว 2. การเสนอรายการอาหารในมื้อเย็น 3. การเลือกช่างเพื่อซ่อมแซมบ้าน ตอบข้อไหนคะ เสนอรายการอาหารในมื้อเย็น เด็กๆสามารถที่จะทำกับครอบครัวได้ เพราะเหมาะกับวัยของนักเรียน นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นได้นะคะ 3. การเลือกกิจกรรมในวันหยุดของครอบครัว ควรเลือกกิจกรรมที่มีลักษณะอย่างไร 1. มีคนเห็นด้วยมาก 2. มีค่าใช้จ่ายน้อย 3. มีประโยชน์มาก เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 1 นั่นเองเก่งมากเลยค่ะ การลงมติในการ ทำกิจกรรมส่วนรวม หลักการสำคัญตามกระบวนการประชาธิปไตยคือการยอมรับเสียงส่วนใหญ่เนาะ ตอบข้อที่ 3 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ลักษณะของ เอาใหม่ ข้อที่ 4 นะคะ เอาใหม่นะคะ ข้อที่ 4 ลักษณะของครอบครัวในข้อใดที่มี ส่วนร่วมในการทำกิจกรรม 1. ครอบครัวมีการแบ่งกันทำแบ่งงานกันทำ 2. ครอบครัว ที่สมาชิกไม่พูดคุยกัน 3 ครอบครัวที่สมาชิกแตกต่างกัน แตกต่างคนต่างอยู่นั่นเองนะคะ ข้อไหนคะ ครอบครัวที่แบ่งภาระหน้าที่กันทำนั่นเองนะคะ ลักษณะของการทำกิจกรรมในครอบครัวที่ดี คือรู้จัก แบ่งภาระหน้าที่รับผิดชอบ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำสัก5ข้อเนาะ สิ่งใดสำคัญที่สุดในการตัดสินใจตามกระบวนการประชาธิปไตย 1. การใช้เหตุผล 2. การใช้อารมณ์ 3. การใช้ประสบการณ์ ข้อไหนดีคะ การใช้เหตุผลนั่นเองนะคะ การประชาธิปไตยเป็น ระบบที่ยึดเสียงส่วนใหญ่ มีเหตุผลในหลักในการตัดสินเนาะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนแค่5ข้อนะคะแนวเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะ ที่เหลือเด็กๆเนี่ย อ่านหนังสือในหนังสือนะคะในหนังสือสำนักพิมพ์พวที่คุณครูแจกให้นะคะ ทบทวน หรือไม่ก็เด็กๆก็อ่านในคลิปวิดีโอที่คุณครูสรุปให้นะคะ เด็กๆก็สามารถจะเป็นคนเก่งได้เนาะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ